สวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันตอนที่ 2 แล้วนะคะคุณผู้ชมกับ Ablemen ซึ่ง Ablemen นะคะคุณผู้ชมหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยนดุจทดสอบตัวของคราบมันไปด้วยรองพื้นนะด้วย blush on ด้วยแป้งว่ามันสามารถเช็ดออกได้อย่างง่ายดายเพราะว่าเขามีคุณสมบัติเคลือบสารกันความมันเอาไว้นั่นเองทำให้เราเนี่ยเหมือนกับติดรอยนิ้วมือยากนะวันนี้เราก็ได้จะมาทดสอบอีกหนึ่งอย่างค่ะคุณผู้ชมนี่เลยน้ำส้มหวานๆเลยน้ำตาลนี่เป็นไงเหนียวไหมเหนียวแน่นอนเพราะว่าอันนี้เนี่ยน้ำตาลอะคุณนะเดี๋ยวมาทดสอบกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่าไปลุยกันเดี๋ยววันนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะมาทดสอบความลื่นของฟิล์มของเขาอีกนะโดยการที่เขาเนี่ยสามารถให้น้ำหวานๆแบบนี้เนี่ยมันสามารถที่จะไหลผ่านตัวฟิล์มของเขาไปได้นะคุณผู้ชมอ่ะมาเริ่มกันดีกว่าเนาะวันนี้เรามีอุปกรณ์อยู่ทางนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวตัวกล้องจับมาเลยนะ ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันสมมุติว่าเราเผลอทำน้ำหวานหกใส่แล้วกันเอากระเด็นกระจายหมดอันนี้เป็นน้ำส้ม ซึ่งหวานมากบอกเลยว่าเป็นการรีวิวที่แบบว่าเลอะเทอะมากตั้งแต่คราวที่แล้วตอนนี้ก็ยังเลอะเทอะอยู่นะเดี๋ยวเรามาแกะตัวของทิชชู่เปียกมาเช็ดก่อนแล้วกันนะอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาทำปฏิกิริยาอะไรกับน้ำบ้างเนาะเดี๋ยวกล้องโฟกัสก่อนเนาะ สมมติว่าเราแบบไปกินข้าวแล้วกันเราไปกินข้าวเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็เผลอวางบนโต๊ะปุ๊บเอ้าให้ตายเถอะโอ้โหเลอะอะแบบนี้เริ่มต้นจากการโดนน้ำก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะเริ่มแรกจากการโดนน้ำวิ่งอยู่บนจอแบบนี้เนี่ยทัชไม่วิ่งเองเห็นไหมปกติเนี่ยคุณผู้ชมรู้อยู่แล้วว่าเวลาพวกฟิล์มกันรอยบางรุ่นเนี่ยโดนน้ำเนี่ยมันจะทัชวิ่งเองดืดๆๆไม่เชื่อลองดูได้อันนี้ก็คืออันนี้ touch screen ของเขาเนี่ยยัง touch ได้แบบปกติเลยคุณผู้ชมคราวนี้จะดุดห่วงแค่เรื่องความเหนียวของมันนี่แหละนะมันจะเป็นยังไงคราวนี้เดี๋ยวเรามาเช็ดดูก่อนแล้วกันว่าเขาจะเช็ดแล้วเป็นยังไงบ้างตึง ควรเช็ดไปทางเดียว นะเช็ดด้วยทิชชู่เปียกของเรานี่แหละนะไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยเครื่องจะเหนียวหรือเปล่านะไอ้ฟิล์มมันไม่เหนียวแน่ตัวอื่นนะไม่รู้เดี๋ยวลองใช้ผ้าธรรมดาเช็ดดูนะคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าแม้ว่ามันจะโดนน้ำหวานเนี่ยมันก็ยังสามารถทัชได้ปกติเลยนะบอกเลยว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยนดุจสัมผัสได้เลยสัมผัสได้ว่าลื่นเหรอพี่สัมผัสได้เลยว่าส้มนี่โหกลิ่นส้มน้ำส้มอ่ะคุณผู้ชมนั่นก็กลิ่นน้ำส้มอ่ะเนาะ ก็โอเคนะคุณผู้ชมมันยังเห็นว่ามันสามารถที่จะทัชสกรีนได้นะเดี๋ยวจะทำการหยดไปอีกรอบคุณผู้ชมได้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าเนี่ยหยดเช็ดอยู่อย่างเงี้ยวันเนี้ย ว่าแบบเนี่ยโดนน้ำปุ๊บนะคุณผู้ชมเมื่อกี้อาจจะมีแบบวุดไปนิดนึงนะมันมีแรงเขาเรียกเหมือนไฟฟ้าสถิตอ่ะคุณผู้ชม <laughs> เขาเรียกว่านั่นแหละโอเคตอนนี้โดนน้ำส้มไปแล้วโดนน้ำส้มไปแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชมเดี๋ยวปิดให้ดูก่อนนี่โดนน้ำส้มไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะลองทัชให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะเริ่มต้นจากปลดล็อกก่อนอันนี้ยังปลดล็อกได้อยู่เดี๋ยวลองทดสอบเอาโน้ตแล้วกันเดี๋ยวเราลองโน้ตให้คุณผู้ชมได้ดูกันเอาจริงนะดูสงสาร iPhone มากเลยตอนนี้ Test by Ablemen นี่ยังได้อยู่นะคุณผู้ชมคือมันก็ยังพิมพ์ได้และตรงที่มันเปียกน้ำเนี่ยมันก็ยังพอยังกดได้อยู่บ้างเห็นปะไม่บ้างอ่ะกดได้เลยแหละมีแนบรูปเห็นไหมตอนนี้ไม่สงสารอะไรเลยสงสาร สงสาร iPhone ไม่สงสารฟิล์มหรอกเพราะฟิล์มเขาทนทานและแข็งแรงมากคุณผู้ชมนี่คือ Ablemen ไงล่ะนะฟิล์มเขาแข็งแรงทนทานอยู่แล้วตอนนี้น่าดูสงสาร iPhone มากกว่าแต่ iPhone ก็ทนทานอยู่แล้วนะนี่เรียบร้อยคุณผู้ชมโอ้โหสัมผัสได้อีกแล้วความลื่นเหรอกลิ่นส้มนะโอเคคุณผู้ชมนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตัวส้มเนี่ยของเขาเนี่ยมันไม่ได้แบบรู้สึกเหนียวบนจอมากมายสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเช็ดด้วยทิชชู่เปียกก็เป็นไปได้นะแต่เอาเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าแม้ว่าจะโดนน้ำหวานหรืออะไรแบบนี้เนี่ยเขาก็ยังสามารถทัชได้อยู่แล้วก็มันไม่ค่อยเกาะความมันเหมือนคราวที่แล้วอะว่าพอพวกนี้มันเลอะน้ำหวานเลอะอะไรแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันสามารถเช็ดได้ง่ายเนาะตอนแรกเนี่ยทาง Ablemen บอกว่าให้ดูดเอาซีอิ๊วน้ำปลามาเทใส่นดุจก็เกรงว่ามันจะอร่อยเกินไปก็เลยไม่ได้ทำใครจะเอาซีอิ๊วน้ำปลามาโยนใส่ iPhone พี่ไอเช็ดอะเช็ดออกได้แน่นดุจว่าฟิล์มอะไม่เป็นไรแน่แต่กลิ่นมันจะติดไงก็เลยเอาน้ำส้มแล้วกันนะอย่างน้อยพี่เอากลับไปใช้ก็ยังเป็นกลิ่นน้ำส้มอยู่อะไรอย่างนี้โอเคคุณผู้ชมนี่ก็คือการทดสอบอันที่2นั่นเองน้ำหวานนั่นเองคุณผู้ชมจาก Ablemen ใครสนใจสินค้าตัวนี้นะคะราคาเพียงแค่990 บาทเท่านั้นสำหรับฟิล์มเต็มจอนะถ้าเกิดลงโค้งแบบ 3D เนี่ยอยู่ที่ 1,290 บาทเป็นฟิล์มจากญี่ปุ่นคุณภาพตัวนี้เนี่ยจะราคาถูกกว่าตัวของ Corning ของ Ablemen เนี่ยจะดังมากเลยอันนั้นเนี่ยจะแพงกว่าเล็กน้อยแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่างบคุณจำกัดจริงๆลงมาตัวนี้ก็โอเคเหมือนกันและที่สำคัญตัวนี้เขาก็มีประกันให้เราถึง1ปีเต็มเหมือนกัน ดังนั้นใครที่กระจกมีปัญหาหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถไปเคลมกับเขาได้เลยนะจ๊ะนี่คือฟิล์มกันรอยรุ่น Winner Shield นะจาก Ablemen นั่นเองใครสนใจไปที่ www.ablemenbrand.com นะคะใส่โค้ดนดุจ10 ลดอีก 10% ด้วยเจอกันใหม่รอบหน้าครั้งที่3และบอกได้เลยว่าครั้งหน้านะคะก็จะเป็นคิวของสิ่งนี้แล้วค่ะไต้ดินฟิล์มจาก Ablemen นี่แหละแต่เป็นฟิล์มกระดาษนะมีทั้งฟิล์มแบบกระดาษแล้วก็ฟิล์มแบบกระจกซึ่งเราจะมาเปรียบเทียบให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยว่าการใช้ฟิล์มกระดาษหรือฟิล์มกระจกเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างจาก Ablemen นะสำหรับวันนี้นดุจก็ต้องลำลาไปแล้วนะคะขอบคุณ Ablemen ประเทศไทยด้วยนะคะที่สนับสนุนช่องนดุจเล็กๆช่องนี้นะเก็บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจใครที่สนใจไปหาซื้อกันได้ช่วยกันอุดหนุนเนาะอย่าลืมใส่โค้ดนดุจ10ได้ลด 10% เจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย